ยินดีต้อนรับสู่ DRIVE CULTURE แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ข่าวสารและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด หากคุณเป็นคนรักรถเหมือนกับเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับข้อมูลเกี่ยวกับเทรนด์ยานยนต์ล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ เอ็ม พี วี สุดหรูและล้ำสมัยที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Denza D เก้า รถ เอ็ม พี วี พรีเมียมจากแบรนด์หรูของ บี วาย ดี ที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ในด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและสมรรถนะ สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Denza D เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือดีไซน์ที่โดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดที่โฉบเฉี่ยวและเส้นสายตัวถังที่เพรียวลมทำให้รถรุ่นนี้มีภาพลักษณ์ที่หรูหราและทรงพลัง ไฟหน้าเลดแมทริกไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ แต่ยังเพิ่มความล้ำสมัยให้กับดีไซน์โดยรวม เส้นสายตัวรถที่โค้งมนและการตกแต่งด้วยโครเมียมยิ่งช่วยเสริมความหรูหราของ เอ็ม พี วี รุ่นนี้ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับโลกแห่งความหรูหราห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด ใช้วัสดุคุณภาพสูงไฟส่องสว่างภายในแบบ ambient light และพื้นที่ที่กว้างขวางเบาะหนังพรีเมียมมีฟังก์ชันนวดและระบายอากาศ ทำให้ทุกการเดินทางเป็นไปอย่างผ่อนคลาย ที่นั่งแถวที่ สอง เป็นแบบ captain seat ซึ่งให้ความสะดวกสบายระดับเครื่องบิน พร้อมจอสัมผัสส่วนตัวโต๊ะพับและระบบความบันเทิงขั้นสูงหลังคาซันรูฟพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งสบาย ให้ผู้โดยสารรู้สึกอิสระในทุกการเดินทาง แผงคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่ใช้ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะล่าสุดจาก บี วาย ดี Interface มีความลื่นไหลตอบสนองรวดเร็วและมาพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง เอ ไอ การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบเสียงพรีเมียมเพื่อประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือระดับ ผู้โดยสารสามารถปรับแต่งสื่อควบคุมสภาพอากาศและใช้ฟีเจอร์เพื่อความสะดวกได้อย่างง่ายดายทำให้ Denza D เก้า เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยี ในด้านขุมพลัง Denza D เก้า มีทั้งรุ่น Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าล้วน รุ่น อี วี ใช้แบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงที่ให้ระยะทางวิ่งมากกว่า หกร้อย กิโลเมตร เหมาะสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จ ส่วนรุ่นไฮบริดมีความสมดุลระหว่างความประหยัดและสมรรถนะ มอบการเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและทรงพลังพร้อมการใช้เชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพ ระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแบตเตอรี่สูงสุด ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือบนทางหลวง เรื่องความปลอดภัย Denza D เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกรถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าการเดินทางของคุณปลอดภัยที่สุด ระบบป้องกันการชนอัจฉริยะและระบบตรวจจับจุดบอดช่วยเพิ่มความปลอดภัย ให้คุณอุ่นใจทุกการขับขี่ เมื่อพูดถึงประสบการณ์ขับขี่ Denza D เก้า ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลเงียบและหรูหราระบบกันสะเทือนแบบถุงลมอัจฉริยะช่วยลดแรงกระแทกจากถนนขรุขระ ขณะที่โหมดการขับขี่อัจฉริยะช่วยให้คุณปรับแต่งสไตล์การขับขี่ได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการเดินทางไกล Denza D เก้า มอบประสบการณ์ขับขี่ระดับ First Class ระบบพวงมาลัยแม่นยำเบรกตอบสนองรวดเร็วทำให้สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจทุกสภาพถนน เทคโนโลยีลดเสียงรบกวนขั้นสูงช่วยให้เสียงลมและเสียงถนนลดลงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบและสะดวกสบาย สำหรับการชาร์จไฟฟ้า Denza D เก้า รองรับระบบชาร์จเร็วโดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาทีทำให้สะดวกสบายในการใช้งานระบบชาร์จอัจฉริยะช่วยให้ผู้ใช้สามารถตั้งเวลาการชาร์จเพื่อรักษาสุขภาพแบตเตอรี่ และยังสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานหมุนเวียนเพื่อการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นไฮบริดยังมีระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืน ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่โดยเปลี่ยนพลังงานจลน์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า Denza D เก้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างหลากหลาย ห้องโดยสารกว้างขวางช่วยให้ผู้โดยสารมีพื้นที่วางขาและพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่เพียงพอ เบาะหลังสามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระได้ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้บริหารที่ต้องการความยืดหยุ่นในการใช้งาน โดยรวมแล้ว Denza D เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า กำลังนิยามใหม่ให้กับรถ เอ็ม พี วี ด้วยดีไซน์สุดหรูเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม มันเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัว และผู้บริหารที่ต้องการความสะดวกสบาย และนวัตกรรมระดับสูง รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหรา และวิศวกรรมสมัยใหม่ คุณคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับ Denza D เก้า คุณจะเลือกใช้รุ่นไฮบริดหรือรุ่นไฟฟ้าล้วน คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และติดตาม Drive Culture เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์สุดพิเศษเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป